ติดตามพี่น้องเกษตรกรที่อยู่อำเภอราชสาส์นจังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้างนะคะ เดิมนั้นทำนาค่ะ แต่ต่อมานั้นก็เปลี่ยนนะคะ ไปปลูกแคนตาลูปแล้วก็เมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ จนผลผลิตนั้นได้เป็นโอท็อปประจำอำเภอนะคะ มีรายได้อย่างงดงาม ติดตามจากคุณสามารถคุ้มทรงธรรมค่ะ
เขมนิจแก้วมณีเกษตรกรในตำบลบางคาอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราผันตัวเองจากการทำนาหลังเจอปัญหาราคาข้าวตกต่ำเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมา โดยได้รับแนะนำให้ปลูกแคนตาลูปและเมลอนแทน จึงทดลองซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก ผลปรากฏว่าเจริญเติบโตดี จึงตัดสินใจปรับพื้นที่นาของตัวเอง ปลูกแคนตาลูปและเมลอนแทน
ตัวเองเป็นคนคิดว่า พืชชนิดเนี้ยมันเป็นที่ไม่มีใครเขาปลูกกัน เราต้องทำอะไรที่มันมันต่างกันกับที่คนเขาทำ อาชีพไหนที่ใครเขาไม่ทำถ้าเกิดเราทำได้มันก็จะทำให้เราแบบยืนอยู่ได้ไม่ต้องไปแย่งตลาด และอย่างที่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 ฟาร์มของเราเนี่ยคือเวลาที่ขายเนี่ย เราไม่ต้องไปถามนะว่าห้างจะให้เราเท่าไหร่คือเราจะเป็นคนตั้งราคาขึ้นมาเองเลย
ภายในสวนนี้ปลูกเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นหลัก อาทิเมลอนสายพันธุ์โกลเด้นดราก้อน บิวตี้หนึ่งสองแปดเนื้อสีส้ม วิธีปลูกเริ่มจากการไถตากดิน เจ็ด วัน จากนั้นใส่ปูนขาวปรับสภาพดิน ปุ๋ยคอกโรยลงในแปลง แล้วนำเมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืน ห่อผ้าไว้อีกหนึ่งคืน มาใส่ในกระบะเพาะหลุมละหนึ่งเม็ด วางไว้ที่กลางแจ้ง รดน้ำวันละสองครั้งเมื่อต้นอ่อนขึ้นครบ สิบ วัน ก็นำมาปลูกลงในแปลง ระยะห่าง ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นอีก สามสิบ วันก็เริ่มออกดอก เกษตรกรต้องเอาเกสรตัวผู้มาเขี่ยหรือผสมกับเกสรตัวเมีย ที่สำคัญควรทำในช่วงเช้าไม่เกิน สิบ โมง หนึ่งสัปดาห์ก็จะมีผลเล็กๆ ในหนึ่งต้น โดยเลือกลูกที่สวยที่สุดเพียงลูกเดียว เพื่อช่วยให้มีการเจริญเติบโตดี ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็ตัดขายได้ กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท ที่สำคัญเมลอนของพี่เขมนิจยังเป็นสินค้าโอท็อปสร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน เป็นของดีมีคุณภาพจนเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป เมื่อมีเกษตรกรหันมาปลูกแคนตาลูปและเมลอนในพื้นที่มากขึ้น จึงได้รวมกลุ่มจดทะเบียนจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการปลูกแคนตาลูปอำเภอราชสาร ทางอำเภอราชสารให้ความสำคัญจึงได้สนับสนุนส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาอบรมให้ความรู้และหาช่องทางตลาดจนเมลอนของที่นี่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตอาหารด้วย
ก็จะมีอยู่สองกลุ่ม แต่อย่างกลุ่มที่เด่นชัดมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ก็ได้รับการพัฒนามาตามลำดับอะนะคะ ก็คือของของกลุ่มแคนตาลูปบ้านดอนทองของคุณพี่จ้อยสองจ้อยเนี่ยนะคะ กลุ่มเดียวกันก็คือเป็นเกษตรกรรายต่างๆ ในหมู่บ้านที่ที่มาส่งให้ ค่ะ แต่ของจ้อยเนี่ยที่ว่าเด่นชัดเนี่ยก็คือเขาจะมีลักษณะของการพัฒนาในการใช้เทคนิคการปลูกก็คือใช้กางมุ้ง อันนี้ก็คือโรงเรือนก็ไปดูงานที่หนองยาไซสุพรรณบุรีมานะคะ
ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ นอกจากจะปลูกเมลอนและแคนตาลูปแล้ว ยังมีการทำไร่นาส่วนผสมนะครับ อย่างเช่นบ่อปลาที่เห็นอยู่นี้ครับ จะเลี้ยงรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน สามารถช่วยเพิ่มรายได้อีกด้วยครับ มีการแบ่งพื้นที่บางส่วนปลูกผักแบบผสมผสานทั้งโหระพา มะนาว กล้วย บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ปลูกข้าว และบ้านพักอาศัย สามารถคุ้มทรงธรรม สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน